สวัสดีครับ วันนี้เราจะร้องเพลง อยู่ดีนึกถึงเพลงเด็กหญิงปรางครับอยู่ดีนึกถึงน้าหมูพงษ์เทพ แกเขียนเพลงนี้ให้สำหรับ จะว่าขอทานก็ไม่เชิงนะแล้วแต่มุมมองนะ เขียนให้กับเด็กหญิงคนหนึ่งที่หา เขี่ยขยะ หวังจะได้ตุ๊กตามาเล่นสักตัวหนึ่ง ไม่ได้ต่อเติมความฝันของเขาครับ เพราะว่าสำหรับเด็กบางคนอย่างถ้าเป็นเด็กเก็บขยะเนี่ย ไม่รู้นะถ้าผมที่สังเกตก็คือคงเป็นไปได้ยากที่จะมีตุ๊กตาดีๆสวยๆสักตัวหนึ่งเนี่ย ถ้าได้ก็คืออาจจะ นั่นแหละไม่ครบทั้งแขนทั้งขาอะไรก็อาจของเก่าที่เขาทิ้งเงี้ยแต่เด็กบางคนเนี่ยความฝันของเด็กน้อยเนี่ย ถ้าผมมองนะฮะก็คือก็เป็นเรื่องของเล่นแค่นี้ก็ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเขานะฮะ เพลงนี้น้าหมูเขียนออกมาผมว่า ความหมายนะแกจินตนาการถึง เด็กน้อยคนนั้นภาพที่แกเห็น ครับแล้วก็เขียนเป็นเรื่องเล่าเรื่องสามารถ อธิบายได้เลยว่า เห็นภาพครับว่า เหตุการณ์ตรงนั้นที่แกเห็นเป็นไงบ้าง ครับ ขออนุญาตเล่นเพลงของแกแล้วกันนะฮะ ขยานในทาง ที่ตั้งริมทาง เด็กหญิงปลาง กำลังคุยเคีย เป็นประจำหน้าบ้านผัวเมีย ที่นั่งดูเหมือนพลลาเมืองดี ยังไม่รู้ จะได้อะไร เปลือกลำไย หรือซองบุหรี่ อยากจะได้ หุ่นยนต์ดีๆน้องอยากจะมีน้องตุ้งกะตา ฉันได้ดังฝัน จะลืมเอาไป อวดวินัย ลุงชายของป้า ทั้งแขนไม่โคลม ไม่มีลูกตา จะให้ลุงมา ช่วยเสริมเติมแต่ง ขยานในทาง ที่ตั้งอยู่ในใจ ที่ใส สะอาด วาดต่อเติม เพิ่มความฝันทุกวันเวลา ตุ๊กตานำทางไปทั่ว ตามซอกซอย ของเมืองมัวมัว มือน้อยน้อยค่อยค่อยคุยเคียง ขยันในทาง ที่ตั้งอยู่ในใจ ที่ใส สะอาด วาดต่อเติม เพิ่มความฝัน ทุกวันเวลา ตุ๊กตานำทางไปทั่ว ตามซอกซอย ของเมืองมัวมัว มือน้อยน้อยค่อยค่อยคุยเคียง ครับจบไปนะฮะเพลงของน้ำหมูครับ ก็เป็นเพลงที่ ถ้าสำหรับตัวผมนะก็ยัง ของน้ำหมูในปรมาจารย์แห่งบทกวีเลยนะ ได้ฟังที่แกแต่งและความหมายจังหวะจากคนที่แกไปเจออย่างเงี้ยมันใช่เลย ครับฝากไว้ด้วยนะฮะเพลงนี้ถ้ากด ถ้าชอบก็กดไลค์ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ ผมจะถ้าชอบก็พยายามจะหาคลิปแล้วก็จะเล่น เพลงที่มันเป็นแนวผมซะส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็ที่คน คนฟังชอบฟังด้วยเอาเพลงที่มันเหมาะเหมาะกันครับมันต้องแมทบางเพลงบางคนขอเพลงเข้ามาก็จริงครับแต่ว่า บางเพลงมันไม่แมทกับเราบางคนเสียงสูงเสียงต่ำนะฮะ มันก็เลย ตามใจทุกคนไม่ได้จริงๆฮะ ต้องขออภัยนะฮะแต่บางเพลงผมต้องเก็บไว้เป็นการบ้านจริงๆด้วย ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม